สวัสดีครับสำหรับการทดลองของวันที่ 7 นะครับ โดยการ ทดลองเอาต้นยูคาพันธุ์ K7 เกรด A นะครับ มาทดลองกับ ยากำจัดวัชพืชนะครับ ก็คือพวกยาฆ่าหญ้าพวกนี้นะครับว่า ยูคาพันธุ์ K7 จะทนต่อยาฆ่าหญ้าตัวไหนบ้าง หรือยาตัวไหนบ้างนะครับ ก็ อันนี้จะเป็น กลุ่มทดลองยาคุมข้าวโพดนะครับ แล้วก็ จะเป็น ยาฆ่าหญ้านะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวกลุ่มดูดซึม ใบกว้าง แมงมอสแดง แล้วก็กลุ่มนี้ก็จะไม่ได้ทำการใส่ยาตัวใดๆเข้าไปนะครับ ก็สำหรับทั้ง6กลุ่มนี้ ก็เริ่มจะเห็นผลแล้วนะครับว่ายูคาพันธุ์ K7 ของเรา จะทนต่อ ยา ฆ่าหญ้ากลุ่มไหนบ้างนะครับ สำหรับกลุ่มแรกเลยเนี่ย ยาคุมข้าวโพดเนี่ยก็จะทำอะไรมันไม่ได้มากเท่าไหร่เนาะ ก็จะมีอาการไหม้ๆตามใบตามใบของมันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับแต่ยอดก็ยังไม่ตายนะ ส่วน ยาฆ่าหญ้าเนี่ยตายเลยครับ แล้วก็ดูดซึม อันนี้ก็เริ่มตายแล้วนะแต่ตายช้าๆนะครับ แล้วก็ใบกว้างก็ตายแล้วนะครับ แมงมอสแดงตายแล้วเหมือนกัน แล้วก็ต้นธรรมดาครับ โอเค ก็เราก็จะเริ่ม ผ่านไป7วันละ ก็เริ่มรู้ผลแล้วครับว่ากลุ่มยาตัวไหนออกฤทธิ์แบบไหน แล้วพัน K7 จะทนได้ขนาดไหน ก็เริ่มรู้กันแล้วครับก็เดี๋ยวการทดลองนี้มีทั้งหมด15วันนะครับ ก็ยังไงก็รอชมกันดูว่าภายใน15วันเนี้ย ยูคาพัน K7 เนี่ยจะทนยาตัวไหนได้บ้าง และยูคาพัน K7 เนี่ย จะ ภายใน15วันเนี่ยจะเริ่มเติบโตได้กี่เซนกันครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเรามาต่อกันพรุ่งนี้นะครับ มาดูผลการทดลองวันที่8กันต่อไปในวันพรุ่งนี้ละกัน ครับสวัสดีครับ